สวัสดีครับ ก็ พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับเทคนิคปลายกระดานเด็ดๆนะครับนะครับ วันนี้ก็ นำเสนอ เทคนิคนะครับ การ บีบเอาชนะนะครับ จากรูปก็คงจะ เคยได้เห็นเคยได้เล่นนะครับ ปลายกระดานเป็นแบบนี้นะครับ นะก็คือ เบี้ยขาวเนี่ยเป็นเอ่อขออภัยเบี้ยดำเนี่ยเป็นฐานนะครับเป็นฐานที่เบอร์สามสิบกับสามสิบสอง ในขณะที่มีเบี้ยขาวนะครับหนึ่งตัวมายันนะครับที่ เบอร์ยี่สิบสามในลักษณะสามเส้านะครับแล้วก็มีฮอตขาวนะคอยป้องกันไม่ให้เบี้ยขาวเนี่ยถูกจับกินฟรีนะครับนะครับ ก็ เบี้ยดำเนี่ยนะก็จะวนหาจังหวะ เพื่อจะกินนะเบี้ยขาวก็จะป้องกันนะครับนะ คือถ้าเราไม่ทราบวิธีบีบวิธีไล่นะครับ ก็อาจจะจบด้วย ผลของการเสมอนะครับก็คือเป็นในลักษณะ สามคู่ตาเดินล้อเลียนนะครับนะ ก็อาจจะประมาณนะ สามคู่ตาเดินล้อเลียนนะครับนะ นะประมาณอย่างนี้นะครับนะ นะ อันนี้ก็คือเรียกว่าสามคู่ตาเดินก็คือทั้งฝั่งเนี่ยทั้งสองฝั่งเนี่ยเดิน ในลักษณะ ซ้ำตาเดิมนะครับนะเป็นจำนวนสามคู่ตาเดินทั้งสองฝั่งนะครับนะครับ อีกรูปแบบหนึ่งก็คือ การเดินเฉพาะฮอตนะครับเขาเรียกว่า กดวนเวียนสิบหกเก้านะครับนะก็คือเดินแต่ฮอตเนี่ยทั้งสองฝั่งนะสิบหกเก้าไม่ซ้ำตานะครับ เดินแต่ฮอตแล้วก็ ไม่มีการเคลื่อนเบี้ยหรือไม่มีการกินนะครับ จับแต่ฮอตฝั่งละสิบหกเก้า ก็ให้ถือเป็นเสมอนะครับเดี๋ยวจะเข้าใจว่า หมากฮอตเนี่ยเดินไปเรื่อยๆนะครับ เดินไปเรื่อยๆจนหมดเวลาอย่างนี้นะ จริงๆไม่ใช่นะครับ มีการ เสมอด้วยเก้าบังคับจำนวนเก้าบังคับด้วยอ่ะมาพูดถึงกลนะครับนะครับ ถ้าตามตำแหน่งนี้ ดำชนะแน่นอนนะครับ ดำชนะแน่นอนนะ เดี๋ยวผม ตั้งเบี้ยอีก คู่หนึ่งนะครับ ลักษณะอย่างนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ นะครับ โอเค มาว่ากันก่อนที่จะมาว่าถึงตรงนี้ มาว่าตำแหน่งต่างๆนะครับ อันนี้เป็น วิธีการของเซียนโย่งนะครับ ได้แนะนำไว้นะครับ ผมลองวางตำแหน่งอย่างนี้นะครับวางตำแหน่งอย่างนี้นะครับ ดำเป็นฝ่ายเดินก่อนนะชนะแน่นอนนะครับชนะแน่นอนถ้าแบบนี้นะครับ จังหวะนี้ก็ขึ้นไปนะครับ ขึ้นไป เดินเบี้ยขึ้นไปเลยนะครับ ขาว เป็นไง ขาว ต้องถอยฮอตใช่ไหมเพราะว่า มาอย่างนี้โดนแลกนะ นะครับ อาจจะสิบเจ็ดหรือสิบสามก็ได้นะครับ ดำก็เส้นกลับมานะครับนะแล้วก็ เข้ากินนะเหยียบหน้าตรงนี้ก็ชนะนะครับชนะด้วยจำนวนตัวมากกว่านะครับ อันนี้วิธีแรกตำแหน่งแรกนะครับ โอเคนะครับ อ่ะถัดไปเหมือนกันนะครับถัดไปเหมือนกันนะ มีด้าน อ่ามีไปด้านซ้ายก็ต้องมีไปด้านขวาใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะเหมือนกันนะครับนะ ก็คือลงเบี้ยไม่ได้นะครับ ลงเบี้ยก็โดนแลกอย่างนี้นะ ก็ไป อันนี้ก็จะโดนเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับโอเค ผมเปลี่ยนตำแหน่ง เป็นอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ ก็โดน แบบนี้นะครับ แล้วก็ จับกินนะครับจับกิน ก็ ดำก็ชนะไปนะครับด้วยการกินฟรีนะครับ หมดหรือยัง โอเคนะครับทีนี้ มาดู จากที่ตั้งไว้นะครับจากที่ตั้งไว้ ยังไงอย่างนี้ตำแหน่งที่ตั้งไว้นะครับแบบนี้นะครับ แบบนี้เราสามารถ แลกไปได้เลยนะครับ แลกฮอตไปได้เลยนะครับ ขาวไปนะครับ เข้าฮอต นะครับ ก็ไม่สามารถกัก ดำอยู่นะครับไม่สามารถกักอยู่นะครับ นะครับ ก็สามารถแลกได้เลยนะครับ เทียบกับ ตำแหน่งที่ถามตั้งแต่ ต้นคลิปนะครับก็คือแบบนี้นะครับ แล้วมี คู่เบี้ยวางชุดหนึ่งนะครับ ผลจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ ผลจะออกมาเป็นอย่างไร ลองดู นะครับ วิ่ง เข้าฮอตนะครับ นะครับ ดำไปตาไหน ไปตานี้ไปตานี้ไปตานี้จะโดนกักอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ทำให้แพ้นะครับ ดำเดินผิดนะครับดำเดินผิด ดูใหม่ นะครับ แลกไปนะครับ นี่ก็ไป เข้าฮอต ลองขยับตัวนี้ก่อนนะครับขยับตัวนี้ก่อน ขยับตัวนี้ก่อน ไล่ ไล่ อ่ะ แบบนี้ดำก็แพ้นะครับดำก็แพ้ เอามาดูใหม่ โอเคนะครับ ที่ถูกก็คือต้องไปอย่างนี้นะครับ ครับ ก็เส้นนะครับเส้น เส้นตัวไหนดี ก็ได้เหมือนกันนะครับได้เหมือนกัน กินตัวไหนก็เหมือนกันนะครับ ถอยออกมา แลกปึ๊บปึ๊บอ่ะเสมอกันนะครับ โอเคนะครับอ่ะก็แสดงให้เห็นว่านะครับตำแหน่งคู่เบี้ยเนี่ยนะ ถ้าเราแลกด้วย เอาฮอตแรกเลยเนี่ย นะครับ อ่ะ เสมอนะครับนะออกจะเป็นรองด้วยซ้ำนะครับนะเพราะฉะนั้นนะครับถ้ามีตำแหน่งคู่เบี้ยควรจะใช้ ไล่ให้ได้ สองสาม วิธีแรกก่อนนะครับนะอย่าไปแลกฮอตนะครับ นะนะครับอันนี้ก็ ฝากเทคนิคดีๆนำไปใช้นะครับสำหรับท่านที่ ชอบคลิปในลักษณะอย่างนี้ก็ฝากกด ติดตามนะครับที่ ปุ่มแดงๆด้านขวาเนี่ยนะครับ Subscribe หรือกดที่กระดิ่งด้านล่างนะครับสำหรับ คลิปต่างๆผมรวบรวมเป็น playlist ไว้เพื่อ การง่ายต่อการ รับชมนะครับนะ สำหรับ สัปดาห์นี้นะก็เทคนิค เด็ดๆนะปลายกระดานก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ